รถอะไรก็ไปได้เฮ้ยของแท้เว้ยของแท้เว้ย ไอ้ยา ของแท้ของแท้ ไปเลย แน่นอนแน่นอนแน่นอน เออ เออ มาแล้วครับ ทีมงาน รถอะไรก็ไปได้ ครับของแท้ของแท้ของแท้ไปดันเข้าไปดันเข้าไป เนี่ยของแท้นี่ รถอะไรก็ไปได้วะ แน่นอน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 ของแท้เว้ยของแท้เว้ย ไปดันไปดันไป รถอะไรก็ไปได้ โอ้โห แน่นอนว่ะ โอ้โหโอ้โหเสียงได้โอ้นี่แน่นอน โอ้ แน่นอนลูก ค่อยๆไปค่อยๆไปตั้งลำดีลูกทำรถตรงๆ เออค่อยๆไป จูเนียร์นะครับจูเนียร์ เออเออ โอ้โห โอ้ยเฮ้ยของแท้เว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแน่นอน เฮ้ยแน่นอน ไอ้นี่แน่นอนไอ้นี่ของแท้เนี่ยไอ้นี่ของแท้เนี่ยไอ้นี่ของแท้เนี่ย รถอะไรก็ไม่ได้เนี่ยโอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอ้าโอ้ย รถอะไรก็ไปได้รถอะไรก็ไปได้ไปแล้วไปแล้วรถอะไรก็ไปได้ไปแล้วครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย รถอะไรก็ไปได้วะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยของแท้ไอ้นี่ของแท้เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห มันติดอะไรกันมันติดอะไรกันเฮ้ยนี่ของแท้เว้ย โอ้โหรถเล็กครับรถเล็กใจใหญ่รถเล็กใจใหญ่ครับ โอ้ยรถอะไรก็ไปได้ รถอะไรก็ไปได้ รถอะไรก็ไปได้ไปแล้วเว้ย เฮ้ยของแท้ เฮ้ย ไปแล้วครับ ของแท้ของแท้ บันไดหินนะครับบันไดหินเอ้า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  โอ้ยนี่แน่นอนว่ะ โอ้นี่หนึ่งในตำนานเนอะ โอ้นี่อะไรอะไรเนี่ยหนึ่งในตำนานไอ้ เบาเบาเบา รถอะไรก็มาได้ รถอะไรก็ไปได้มาแล้วนะครับ รถอะไรก็ไปได้ มาแล้วเว้ย เฮ้ย ของแท้เว้ย ของแท้เว้ย มา ชุด
รถอะไรก็ไปได้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มันไปแล้ว
บอกมาเลย
เออ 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 แน่นอน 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 รถอะไรก็ไปได้ เออว่ะ เออว่ะ รถอะไรก็ไปได้ นี่ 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 ผมขอเสียงต้าหมูแดงนะครับ ชูมือใคร ต้าหมูแดง เรามี FC รับชมจากทั่วประเทศไทยนะครับ กับการไลฟ์สดครั้งนี้ บ้านไร่อุทัยธานี กับกิจกรรมรำลึกสืบนาคะเสถียร เฮ้ย ของแท้เว้ย รถอะไรก็ไปได้ แน่นอน เดี๋ยวไปอัพสติ๊กเกอร์หลังเลิกงานก็ได้ ไปดันก่อน ไปดันก่อน